อาการเหล่านั้นก็รู้สึกค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้น จนตอนนี้ก็คือหายปวดแล้วค่ะไม่ปวดเลยแล้วก็ได้อย่างอื่นด้วยนะคะ ก็คือได้หัวนะคะปวดหัวไมเกรนปวดมากๆค่ะปวดข้างหนึ่ง แล้วก็ ประมาณ5วันนะคะทานไป5วันอาการปวดหัวหายเลยค่ะ หายไปเลยวันที่6หายไปเลยคือแบบไม่ปวดอีกเลยนะคะ ก็ถือว่าผลิตภัณฑ์นี้สุดยอดมากๆนะคะอินคาออยอยากบอกว่าทุกคนทุกท่านที่ยังไม่ได้ลองทานนะคะอยากให้ลองทานด้วยตัวเองแล้วก็นำไปแบ่งปันบอกต่อนะคะเพื่อที่จะได้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ บอกบุญนะคะดิฉันจะใช้คำว่าบอกบุญแล้วก็แนะนำนะคะคนแก่ที่มีปัญหาสุขภาพนะคะเราก็จะได้ถือว่าได้ช่วยเขาด้วยนะคะเพราะดิฉันเป็นผู้นำชุมชนนะคะก็จะ เอาเรื่องราวเหล่านี้นะคะไปบอกทุกคนที่เราเจอนะคะเพราะว่าบางทีเหมือนกับว่าเขามีปัญหาแต่ไม่มีทางออกนะคะเราก็ไปช่วยเขาอันนี้ก็ถือว่าบริษัทฤทธิ์วันทุนายช่วยคน ได้มากมากๆเลยนะคะมวลมนุษยชาติเหมือนที่ท่านประธาน วรพงษ์ช้างรุกิจนะที่ท่านเคย เข้ามาพูดในกลุ่มแล้วก็ทุกๆครั้งที่ท่านเข้ามาท่านก็จะพูดคำนี้คือเป็นการช่วยเหลือมวลมนุษยชาตินะคะ แล้วตอนนี้ก็เริ่มมีรายได้ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเนื่องจากว่าดิฉันเป็นผู้นำชุมชนก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ไปพูดเยอะๆนะคะก็ค่อยๆบอกไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีรายได้เพื่อ เป็นรายได้อีกทางหนึ่งนะคะ หวังว่าปีใหม่นี้นะคะดิฉันก็จะทำเต็มที่นะคะเพราะว่า เราจะต้องลุยแล้วค่ะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ดีสินค้าดีแล้วก็บอกต่อให้ได้มากๆนะคะแล้วก็ขอเชิญชวนนะคะท่านที่ยังไม่ได้ลองทานแล้วก็ท่านที่ยังไม่ได้เริ่ม ลงมือทำก็เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะสิ้นปีเก่าก็เริ่มต้นปีใหม่ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยทุกๆท่านนะคะขอบคุณคุณทองเอกมากค่ะคืนใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับนะแต่ก็อดไม่ได้มันเป็นธุรกิจของการขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องโอเมก้า3ให้ฟังเอาไหมฮะ